ก ก็ได้มาสรรเสริญพระเถระให้กับนางพรามณีผู้เป็นอาจารย์ฟังอีก ครั้งนั้นนางพรามณีจึงกล่าวว่า แน่ มานพ ก็เธอกล่าวสรรเสริญคุณของพระสมณะอุทายีเช่นนั้น แต่พระเถระกลับกล่าวว่า น้องหญิง เวลาจักมีดังนี้แล้ว ก็ลุกขึ้นจากอาสนะหลีกไปเสีย มานพนั้นจึงกล่าวว่า ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าท่านสวมรองเท้า นั่งบนอาสนะสูง คลุมศีรษะแล้ว จึงนิมนต์ท่านพระเถระให้แสดงธรรม พระเถระท่านนั้นเป็นผู้หนักในธรรม เป็นผู้เคารพในธรรม จึงไม่แสดงธรรมแก่ผู้ที่ไม่แสดงความเคารพแก่พระธรรม นางพรามณีเวรหัญจานิโคตจึงให้มานพนั้นนิมนต์พระเถระมาอีกในวันรุ่งขึ้น แต่ในครั้งนี้ นางเมื่อก่อนที่จะอาราธนาพระเถระให้แสดงธรรม จึงได้ถอดรองเท้า นั่งบนอาสนะต่ำ เปิดศีรษะแล้ว จึงได้กล่าวกับท่านพระอุทายีว่า ท่านเจ้าข้า เมื่ออะไรหนอแล มีอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่ออะไรไม่มี พระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่บัญญัติสุขและทุกข์ ท่านพระอุทายีตอบว่า ดูกระน้องหญิง เมื่อจักษุแลมีอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อจักษุไม่มี พระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่บัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อใจมีอยู่ พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อใจไม่มี พระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่บัญญัติสุขและทุกข์ เมื่อท่านพระอุทายีกล่าวอย่างนี้แล้ว นางพรามณีเวรหัญจานิโคตได้กล่าวกับท่านพระอุทายีว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ภาษิตของท่านแจ่มแจ้งนัก ข้าแต่ท่านอุทายีผู้เจริญ ดิฉันนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น กับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระคุณเจ้าอุทายีจงจำดิฉันไว้ว่า เป็นอุบาสิกาผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
มีเรื่องเกี่ยวกับการที่ท่านแสดงธรรมบ้าง สนทนาธรรมบ้าง ปรากฏในพระไตรปิฎกหลายแห่ง คราวหนึ่ง พระอานนท์เห็นท่านนั่งแสดงธรรมอยู่ มีคฤหัสถ์ล้อมฟังอยู่เป็นชุมนุมใหญ่ จึงได้กราบทูลเล่าถวายพระพุทธเจ้า เป็นข้อปรารภให้พระองค์ทรงแสดงองคุณของธรรมกถึกห้าประการดังนี้
ดูก่อนอานนท์ การแสดงธรรมแก่ผู้อื่นไม่ใช่ทำได้ง่าย ภิกษุเมื่อจะแสดงธรรมแก่ผู้อื่น พึงตั้งธรรมห้าประการไว้ภายใน แล้วจึงแสดงธรรมแก่ผู้อื่น ห้าประการเป็นไฉนคือ ภิกษุพึงตั้งใจว่า เราจักแสดงธรรมไป